โอ้ <laughs> happy ที่สุดเลยคนเนี้ย <laughs> เอาหมวกกันลูก เออ ปั่นไปเอาหมวก มาเอาหมวกจ้า นั่งชิงช้า คนพักน้อยค่ะ เมื่อคืน
โกคาร์ทมีคนเล่นเต็ม
ขึ้นเองเลย มาขึ้นเองเลย แต่เจ๊ขึ้นอันสูง ฟิว เอาพนักงานเข็นมาค่ะ <laughs> ไปหน่อย ครับ นี่ไงพี่หน่อยมาละ แกว่งให้หน่อย พนักงานเราเร็ว เราก็มาจากภูจันทาประมาณ2 โลเองนะคะ
อะไรนั่งอันนั้นดีกว่าอะไรนั่งอันนี้ดีกว่า
บ้านพักที่ภูจันทา เขาโตแล้ว เขาโตแล้วค่ะ เขาบอก เจ๊พี่หน่อยดันไหม ดันให้น้องด้วย โอ้โห ปั่นจักรยานไปด้วยเจ๊
ไปซ้อนเจ้เร็ว เอาแล้วไม่เอาไปอ่ะ
คุณชาย ฟ้ามา ยิ้มหน่อย เออ คนสวยของแม่ โอ้ยกองเชียร์เยอะนะ โอ้มีมินิซูด้วยนี่นะ น่ารักจริงๆลูกแม่
เอ๊ะจะจับน้องเบาๆน้องไม่ดิ้นหรอก อย่าไปบีบมันแรงแค่นั้นนะบีบแรงมันถีบถีบถีบเลยแหละ
โอ้ฮอลแลนด์หลบด้วย เดี๋ยวมันก็ออก โอ้พี่เลี้ยงจนเบื่อแล้ว เดี๋ยวมันก็ออกลูกมาอีก เดี๋ยว2 เดือนมันก็มีลูกอีก
แต่ตอนนี้เขาก็ขาย
หรอ
ใช่ก็ดูด้านในก็ขาย
อ๋อ นี่มีนีสูครั้งที่แล้วมายังไม่เปิดเลยครั้งนี้เปิดละ ต้องตัดเล็บต้องตัดเล็บ <laughs>
ยาดิบ
มันไม่ค่อยอยากให้อุ้ม ตัดเล็บ <laughs> ป้าอย่าแซงลูกแซ่ ตุ๊กตาอ่ะให้อาหารอะไรหนูจะให้อาหารอะไร
น่ารักอะไร
อันนี้มาให้ได้ไหมคะซื้ออันนี้แล้วให้ตัวนี้ได้ไหมคะ
อันนี้น้องน่าจะอิ่มสิ
อ๋อมันอิ่ม
อิ่มแล้วเหรอ
ไปให้ข้างในเนาะซื้ออะไรอ่ะซื้อเร็ว
อ๋อหนูซื้อ
ทำไมมันไม่กินนะฮะคนให้เยอะแล้วเหรอฮะวันนี้
หนูให้
เอาหนูให้เอาหนูให้มันเลยอิ่มเลย
หนูให้
อ๋อ
เดี๋ยวพี่เขาต้องเติมก่อนนะหนูเอาอะไรเลยแม่จ่ายสแกนจ่ายเร็ว
รู้แล้ว น้องอะไรครับ
เอาอะไรบ้างเอานมไปให้
มันมีแต่ขวดอะนั่นอะ
เดี๋ยวพี่เขาเติม
อ๋อ ให้ตัวอะไรอะ
เอาอันนี้ไหมให้แพ้ค่ะ
นกยูงมันไม่กินนมนะ
แพะดูก่อน
มันให้ไก่กินได้ โยนเลยเออ โยนใกล้ๆสิลูกอะไรโยนใกล้ๆไม่งั้นมันไปกินไก่ อลินเข้ามาไหมมันของแครอทอ่ะ
โอ้
โอ้ย
โยนให้แม่ ว้าย
อย่าโยนไกลสิลูกโยนไกลมันหาไม่เจออลินมันอยากกินแครอทอลินเอาแครอทให้โอ้ยเจ็บเจ็บอลินเอามาให้ป๊าป๊า
ให้ตัวที่หน้าเหมือนนิวเยียดิ
อลินก็เข้ามาให้ข้างในสิอลินเข้ามาให้ข้างในนี่เข้าไปอ้อมจากในโน้น
มันจิก
อลินเข้ามาอ้อมจากในโน้น
มันจิกอ่ะมันจิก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 
เข้ามาข้างใน
ยิ้มหล่อๆให้คุณแม่
เอาเร็วอลินเข้ามาเร็วเดี๋ยวกระต่ายออก
ยิ้มหล่อๆอุ้ยตามมาลันตามมาลันอยู่เลย
อลินปล่อยให้น้องให้ตรงนี้ อลินเข้ามาให้กระต่ายก็ให้มาให้ อะไรโยนออกไปก็ได้นี่โยนออกมาจากแบบนี้ ไก่มันอยู่ตรงนี้ อะไรนี่อย่าโยนให้ไก่นะไก่มันไม่กิน นี่
ฉันไม่มีอะไรไม่ต้องมาจิกฉัน
โยนตรงนี้
ไก่อะไรเลย ไม่ใช่ไก่ไข่
นี่อะไรโยน
อย่าวิ่งครับลูก เจ๊ไปให้นมแพะปะ
เอานมไปให้แพะเร็ว เจ๊
อ่ะช่างเขาช่างเขาเขาอยากเล่นตัวนั้นช่างเขา มาอลันมาแล้วจ้า มาเร็ว
ไม่ต้องไม่ต้องลูกเขาให้ป้อนจากข้างนอกเขาให้ป้อนจากข้างนอกอ่ะนี่ป้อนตรงนี้ครับ
เขาไม่ให้เข้าลูก
ยื่นให้มันเปิดฝาอะไรยื่นให้มันกิน
ได้ไหม เก่งว้ายตกใจ แม่ตกใจ
อะไรป้อนรูให้มันสูงขึ้นนิดนึงรูนี้
น่ารักไหมคะ กระดกขวดขึ้นหน่อยลูก เฮ้ มีกี่ตัวเนี่ย5ตัวไอตัวนั้นนอน5ตัวตัวนี้อยากกินเจ้ อาณาจักรอย่างเงี้ยพี่หน่อยใฝ่ฝันเลยเนาะ มาที่บ้านทำแบบนี้ไหม
เราจะซื้อเพิ่ม2 ตัวนะคะเราซื้อเอง
<laughs> อะไรไก่อะเหรอ
ซื้อนกยูงมาอยู่ที่บ้านเลย
ไปขอพี่หน่อยลูก
มา
เอาอะไร
หนูเห็นพาวิง
แครอท
เอาที่
เกอร์
ฟลามิงโก้มีเหรอไหนฟลามิงโก้มันสีชมพู
โยนอะไรโยนให้ไก่ โยนข้าวโพดให้ไก่
ไม่ใช่แต่ตรงนู้นอ่ะ
เดี๋ยวจะไปโยน
อ่ะหนูโยนแล้วหนูโยนแล้ว
ว้าว
มันชอบกินข้าวโพดเนาะ มาลูกเนาะ
ว้าย
อลันให้น้อยไปอ่ะ
เอามันจิกมือลูก
ก็อลันให้เร็วๆสิมันให้ช้าไป
เร็วมากอ่ะ
ก็ให้เยอะๆสิ
โยนเร็วๆอ่ะโยนเร็วๆ
น้อยไปอ่ะอลันให้น้อยไปต้องให้เยอะๆมันรอแล้วเนี่ยมันจะเอาเยอะ
มันจะเอาที่มือ
อลันนี่โยนเยอะๆโยนนี้โยนนะหนึ่งสองสาม
โอ้ อ้าวหมดเลยทีนี้
ดีนะลูกไม่โวยอ่ะถ้าเป็นเจ้โวยแน่โยนอย่างเงี้ยเขาอ่ะ
ทีนี้แครอท
หมดเลยหมดชาม
หมดแล้วหมดชามหมดชาม
ไม่มีอะไรให้นมได้เลยให้เลยแบ่งกันตัว
น่ารักไหม
ซื้อแพะไปเลี้ยงสักที่บ้านสัก2
เย้ ย
ตัว
เลี้ยงแพะ
แบ่งกันนะลูก หนูขึ้นไปข้างบนได้ไหม
จะยิ้มหน่อย
แบ่งให้เพื่อนบ้าง
ตัว มันเป็นนกยูงตัวเมีย
เฮ้ยเขาฟังด้วยอ่ะ
มันวิ่งไล่ตัวผู้
เขาฟังด้วย ฟังว่าอะไร
เขาบอกว่าจะกินอ่ะ
อ๋อ
เขา
พอแล้วให้อาหารไป500 กว่าบาทแล้ว
กระต่ายมันมีหูด้วยอ่ะกระต่ายมันมีหูเอาไปฟัง
อุ้ยแพงขนาดนั้นเลยเหรอ
500 กว่าบาทแล้วเนี่ย
กระต่ายอ่ะฟัง
ซื้อมาให้เองไม่ถึงร้อย
กระต่ายมันฟังอ่ะ
กระต่ายมันฟังเด็กดีไหม
เด็กดี
มันน่ากลัว พอพอพ่อพอก่อน งอนแกะเลยบอกว่ามันดื้อมันน่ากลัว เขาบอกให้เจ้เอาไปให้ ไปจับหน้าน้องทำไม มือเขาก็ปอก เจ้คนเก่ง เจ้ชอบเลี้ยงสัตว์ ให้ตัวไหน
ไปอยากกิน
เอ้าเขาไม่ให้ออกเหรอ ตัวสองตัวนั้น เจ๊หันมาหน่อย 1 2 3 ยิ้ม
แบ่งกันตัวเดียวก็จะหมดแล้ว
อ้าว โอ้โห เจ๊หันมา 1 2 3 โอ้โห
ตัวนี้ตัวนี้
โอ้เจ๊เขาจะแบ่งนะ เจ๊เขาแบ่ง แต่ตอนนั้นยังไม่ได้กิน
ตัวนี้
เจ๊เก่งอะ เจ๊หันมา1 2 3น่ารัก
อ้าวก็ได้ไงมันคนละคันนะเด็กนะ
ที่ใส่ล็อกได้ด้วยเหรอ
ให้เขาขี่ไปก่อนเถอะ มันจะสนุกกว่า เราขี่กันเอง
มันต้องตีกว้างๆค่ะใส่ยังไง
ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ
พร้อมยัง
เบรกซ้ายเบรกซ้าย
นั่งดีๆนะลูก ค่ะค่ะ
ซ้ายเบรกซ้ายเบรกซ้ายเบรกแรงครับ อันนี้ไม่ต้องเร่ง จะรีบไปไหนอ่ะ
ฟ้าเนี่ย <laughs> ตีทำหน้า เมื่อกี้รถเหวี่ยงดูติตีทำหน้า ติตีทำหน้า
ต้องขับช้าๆ ต้องมาเลี้ยวนะ
เล่นอะไรดี ไปซื้อบัตรไก่
ไม่ใช่ถ้าเขาจะซื้อผมก็เรียกให้ได้
อ๋อ อีกรอบนึง ที่เขาบอก2รอบ อ้าว
นู่นอ่ะ
อ๋อช่วยป๊าเลี้ยวใช่ไหม
โอ้โหเลี้ยวชนเป็นไง เล่นอีกไหมจะได้ไม่ต้องเอาอีกไหม
เลี้ยวมันชนอ่ะ
เอาอีกไหม
เลี้ยวมันชนมา
เอาอีกไหม
กลัวไหม
นั่งกับคุณลุงมั่งเอาไหม เอาปะ
สลับกันบ้างไหม
สลับกันเอาไหมเปลี่ยนสีเอาสีฟ้าไหม
เออแต่คันนี้มัน
เลือกอันนี้ คุณพ่อเลือกอันไหน
ทำไมคันนั้นมันช้าล่ะครับหรือว่าเขาแค่ไม่ขับเขาไม่เหยียบ
อันไหนอ่ะ เลือกอันไหน
อ่ะอยากเล่นอะไร
คันนี้ไม่ได้เหยียบ
ไปป๊าป๊าไปละอ่ะตามไปป๊าป๊าเจ๊เก็บ
เล่นสนาม
อ๋อไม่ใช่ค่ะตอนนี้เล่นกิจกรรมค่ะวันนี้ไม่ได้เล่นค่ะฝนจะตกแล้วค่ะ เดี๋ยวค่อยมาเล่นค่ะ
เดี๋ยววันหลังมาใหม่นะ
ฉี่ได้ไหม
อะไรนะ
ฉี่ได้
ขี่ได้ขี่กระเช้าได้
มีเส้น
ดูล้อมัน ดูล้อมัน ดูล้อมัน
ล้อมันแบบสายไปสายมาอลันบอกว่าอยากเล่นกระเช้าเจเจเล่นไวกิ้ง
ไม่เกินยัง
นะเขาต้องบอกว่าสูงเกิน120เท่านั้นอลันยืนชิ
อันนั้น110
ไม่ถึงอลันเท่าไหร่
110ประมาณนะ
112เดี๋ยวถ้าหนูสูงถึง120นะหนูก็เล่นอันนี้ได้
112มันจะสูงนู่น
อ่ะ ใช่ต้องสูงเกินป้ายค่ะเจ๊สูงเกินป้ายเจ๊เล่นได้เดี๋ยวดูเจ๊เล่นเนาะ
สวย
ตืด
อันนี้ ขึ้นได้เลยเหรอคะ
นี้
มันน่ากลัวนะ
อย่าพูด ไม่กลัวค่ะ
อย่า น้องอลันนั่งตรงกลางเปล่าอ่ะนั่งตรงข้ามกับพี่หน่อย
ระวังแขนระวังศีรษะอย่าดึงอย่าดึงนะคะอย่าดึงนะคะมันจะกระชาก
ระวังแขนจับหัวน้อง ไม่ต้องดึงไม่ต้องดึง
นี่เขาทำให้
ระวังแขนระวังศีรษะนะคะ
อ่ะนั่งเฉยๆ นั่งเฉยๆ
เงยหน้าค่ะพี่เดี๋ยวมัน
เงยอ่ะ
พี่หน่อยไม่ดูแลอะไร
หัวหยุดหยุดหยุด
พี่หน่อยไม่ดูแลอลันเหรอ อันนี้ไม่ร้อง
อ๋ออลันกับพี่อลินจะเล่นไวกิ้ง
ข้าจะขึ้นด้วย
เอาไหม
ไม่เอา
ถือค่ะ ถือ หมวก
ที่ให้หน่อยลงตลอดเขาไม่กลัวเมื่อวานเขาเล่นไงเอออย่าพูดสิคะเขาจะเล่น
สนุกโยกไปโยกมาสนุก
อยู่แล้ว
เขาไม่กลัวหรอก
เขาไปเล่นรถไฟเหาะที่กรุงเทพมาแล้วนี่คะ
เหมือนชิงช้าลูกมันเหมือน
เหมือนชิงช้าโยกไปโยกมา
ไม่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 
พี่เลี้ยง
สูงเลย
เหมือนจะขำพี่เลี้ยง ขำพี่เลี้ยง
ก่อนหน้านี้
พี่หน่อยจะบินแล้ว
อลันขำ เก่งมากเด็กๆ
ตรงนี้น่ากลัวน้อยสุดเพราะมันอยู่ตรงกลาง
ชะลอแล้วชะลอแล้ว
ลงแล้ว
พี่เลี้ยงเป็นลมไปแล้ว
เอ้าแล้วไม่ใช่ดีนะคะ
พี่เขาแถม เบรกแล้วจะเบรกแล้ว เสียงอะไรเนาะพี่หน่อยเป็นไงบ้าง พี่หน่อยสบายดีไหม อยู่เฉยๆนะ อยู่เฉยๆนะคะเขาจะปลดแหมปื๊ดอยู่เฉยๆก่อนนะปื๊ดอ๋อเป็นไงล่ะ นี่สองพี่น้องโดนปลดปล่อยจากพันธนาการเย่เย่กัน เย่ สนุกไหมคะ สนุกไหมคะ พี่หน่อยตลกไหม พี่หน่อยตลกไหม พี่หน่อยเป็นไงเล่าให้แม่ฟังพี่หน่อยเป็นไงบ้าง
เมื่อกี้ มันน่ากลัว
หรอแต่อลันเก่งนะอลันไม่ร้องเลยมาเดี๋ยวคุณแม่ลงไปก่อน
อารันขำพี่หน่อย
ให้คุณแม่ลงไปก่อน ยืนขึ้นยืนขึ้น
อ้วก
จะอ้วก เจ๊เป็นไงบ้าง
จะตาย ผมจะตายเหมือนกัน
โอ้จะตายเหมือนกันเลยเหรอแต่ว่าสนุกเห็นหัวเรา
แต่มันน่ากลัว
เออแต่อลันเก่งอ่ะเล่นไวกิ้งได้แล้วเก่งมาก
แม่ยังไม่กล้าเล่น
แม่ไม่กล้าเลยแม่เคยเล่นแล้วแม่กรี๊ดขอลงก่อนเลยอะใช่ไหมเจ๊ตอนนั้นนะแม่ขอลงก่อนเลย
ใช่ หนูจะนั่งกับเจ๊
อ่ะยิ้มหน่อย1 2 3
แม่หนูอยากนั่งตรงนี้ป๊าป๊าไปนั่งฝั่งหนู อารันมานั่งกับเจ๊ฝั่งนี้ไหม
ถ่ายรูป อ่ะ1 2 3ถ่ายรูปหน่อยค่ะ1 2 3อ้าว
ตัวมันหมดแล้วอะสิลูก
แม่
แป๊บนึง แป๊บนึงถ่ายรูปก่อน อ่ะถ่ายรูปค่ะ
เราเอียง
อ่ะถ่ายรูปค่ะ
เอียงไปทางนู้นไงเพราะว่ามีแต่คนตัวใหญ่
ถ่ายรูปติ อลันอลันยืนตรงนี้ เย่ยิ้มหน่อย เจ๊น่ารักเออดูดูดูทำหน้าจืดจืด น่ารักจังเลยบ๊ายบายพี่หน่อยเลยบ๊ายบายพี่หน่อยเลย บ๊ายบายพี่หน่อยกับลุงเลยบ๊ายบาย บ๊ายบายพี่หน่อยกับลุง เราจะออกไป
ไม่ใช่เราเป็นแมว
ผจญภัย
แต่ไม่
เราจะออกไปผจญภัยค่ะ เจอ โอ้โหเราจะเข้าป่าดงดิบ
เสียงชิงช้าสวนสวรรค์
เราเข้าป่าดงดิบแล้ว ฟิว
เฮ้ย
ฟิว วินี่ไงสระว่ายน้ำแต่วันนี้เราไม่ได้เล่นนะบ๊ายบายสระว่ายน้ำแล้วบ๊ายบายสระว่ายน้ำ เมื่อวานเล่นแล้วไงลูก
ไม่ได้เรียนอันนี้เลย
<laughs> ตอนนี้น้องอลันอายุ4 ขวบ 8 เดือนพี่อาริน 9 ขวบ
5 ขวบ
9 เดือน
5 ขวบ
จะ5 ขวบตอน24 ธันวาคม 66ลูก วันนี้เพิ่งวันที่17 กันยา 66 อลันจะ4
อารันจะ5 ขวบแล้ว
ขวบ 9 เดือน
1 ขวบ
1 ขวบ
1 ขวบมันจะเล็กๆนิดเดียว
<laughs> ใช่ตัวเล็กนิดเดียว
ถ้าอารันเพิ่งเกิดอะถ้าอารันเพิ่งเกิดอารันตัวเล็กเท่าไหน เขาก็เล่นชิงช้านี่ตัวเล็กตอนอารันตัวเด็กๆตอนอารันเด็กๆอารันตัวเล็กเท่านี้อารัน
ปื ด อุ้ยมีกระเช้าผีสิง
ตอนอารันเด็กๆอารันตัวเล็กเท่านี้
ดูกระเช้าผีสิงสินู่นไม่มีคน
ดู ไม่มีคน
บ๊ายบายไม่มีใครเลย เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนั้นแล้วใครจะนั่งเก้าอี้บ้างอลันนั่งกับอลินนั่งไหมนั่งคนละรอบอลันนั่งกับใครแม่หรือพ่ออลินนั่งกับใครแม่หรือพ่ออลันนั่งกับใครคะนั่งเก้าอี้กับใคร ขากลับเดี๋ยวนั่งเก้าอี้นะอลันนั่งกับใคร
นั่งกับเจ้ไม่ได้นะ
ถ้ากับเจ๊แม่ต้องพูดกับผู้ใหญ่อลันจะนั่งกับพ่อหรือแม่ ไอ้อลันเลือกก่อนได้ไหม
อันนั่งอันนี้กับเจ้ไหม อีกค่ะ
นั่งกับพ่อเจ๊นั่งกับแม่นะเก้าอี้
นั่งกับพ่อเจ้นั่งกับแม่
เจ๊อยากนั่งเก้าอี้ไหมหรืออยากนั่งอันนี้กลับ
นั่งอันนี้
โอ้นั่งอันนี้กลับแล้วให้น้องไปนั่งกับพ่อนั่งเก้าอี้โอเคโอเคทำมือโอเคก่อน โอเคค่ะ
อลันไปนั่งเก้าอี้นะเจ้จะนั่งอันนี้โอเค
แล้วเราแข่งกันนะโอเคไหม
ให้มาม่าไปกับป๊าป๊าแล้วเจ๊กับอลันนั่งเก้าแล้วต้องนั่งตรงนี้ไหม
เด็กไม่ควรนั่งด้วยกันนะคะ ต้องมีผู้ใหญ่หนึ่งคนค่ะ
ป๊าป๊าหน่อย
โอเค
ไม่พอใจ
ส่วนน้ำเมื่อวานเล่นแล้วลูก
ยัง
<laughs> วันนี้พอแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปโรงเรียน จืดว้าว
นี่ยังไม่ได้เล่นเลย
เจ๊ยิ้มหน่อยค่ะเจ๊ 1 2 3
อยากไปเล่นอีกอ่ะ อย่าไปเล่นตรงนี้อีก
ไอ้อลันไปแล้วอลันไปแซงแม่แล้วอลันแซงแม่แล้วอลันแซงอ่ะอลันแซงอ่ะ
นั่งดีๆนั่งดีๆ
นั่งดีๆเจ๊เป็นห่วง โอ้ยอลันไปแล้วเจ๊ <laughs>
ไม่ได้นั่งกระเช้านานมากเลย
ค่ะพอเจ๊นั่งแต่เก้าอี้ใช่ไหม
แต่ปกติ
โอ้ยอลันแซงเราอ่ะเจ๊อลันแซงเราอ่ะอลันแซงเราอ่ะอลันแซงแม่เหรอ ตืด ป๊าป๊าหันมา ป๊าป๊าหันมาค่ะ อลันแซงเราไปแล้ว สนุกไหมคะ น่ารัก เฮ้ยกระเช้าผีสิงเก้าอี้ผีสิง กระเช้าผีสิงกับเก้าอี้ผีสิงเจ้ <laughs> โอ้ยอลันแซงเราเจ้ <laughs> อลันแซงไปแล้ว เย้ โอ้ยถึงพร้อมกันเลย แต่อลันตอนแรกอลันแซงก่อนแล้วก็ถึงพร้อมกัน อย่าเพิ่งลงนะคะ ให้พี่หน่อยช่วยจับนะลูก